I got three bags of
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาที่ฟาร์มจระเข้นะคะ ก็ตอนนี้ถึงฟาร์มจระเข้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์จระเข้กัน Crocodile show. Hey baby, baby, your finger, your finger.
Finger.
Yeah.
No, thank you.
<laughs>
Cyril!
ก็ตอนนี้ถึงตรงที่โชว์จระเข้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเดินไปดูรอบๆกันนะคะ ก็กรงแรกเลยนะคะ ก็เป็นเสือเสือโคร่ง เสือโคร่งขาวนะคะ มีอยู่สามตัวด้วยกันตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย <laughs> อุ้ย โอ้ย พี่เขาอยู่กับเสือได้ด้วยอ่ะ นี่นะคะ ก็ถ้าใครจะถ่ายรูปคู่กับเสือขาวก็พร้อมกรอบนะคะ คนละสามร้อยบาท นี่ ตัวนี้เลย เข้าไปถ่ายรูปกับเขาได้ ตรงนี้มันเป็นกรงเสือค่ะทุกคน โอ้ยตัวใหญ่มาก
เชิญท่านผู้ความสนใจรักท่านมัคคุเทศก์
So cute.
รับนำแบบและด้านเดินโซนฉบับการแสดงการจัดแสดงที่จะ Walk your to show area now.
ตอนนี้โชว์กำลังเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโชว์จระเข้ เริ่มแล้ว
Mister ตะรายุขึ้น around the floor สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟลอร์แล้วเกิดความชุ่มชื้นจระเข้ไม่ใช่สัตว์น้ำโดยธรรมชาติจระเข้สัตว์เลี้ยงคลานชอบอากาศที่ชื้นแฉะชอบชื้นแฉะครับบ้านเราจะเจออากาศร้อนชื้นเข้าด้านหลังจระเข้มากหางจะรังมาก่อนเจอกันได้เดี๋ยวก็ขี่คอซะหรอกทำไมขี่ไม่ได้อ๋อลืมไปจระเข้ไม่ใช่ช้างครับขี่ยังไม่ได้ครับจระเข้เป็นตัวม้วนตัวหมุนรอบตัวเองครับ ว้ายพุ่งก็หางอาปากโบโบ ว้าวทีหนึ่ง เออ Good morning อาราวัสโยนี่ฮาวที่สรัมมารุมินิสรัม เมรบาบองจุกริจวะสินเจ้า จระเข้ จะดูรับเจรปาจะสู่โคม วางอาวุธที่ไปที่ปากของจระเข้ สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟอร์ดกันเล็กน้อย ลงการสนามรับมั่นใจ สาดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยเข้าบล็อกสตาร์ท มองกลับไปที่ปากโย จากตุรกี โคเรีย ไชน่า รัสเซีย อิหร่าน อีสาน คือเบาสัตว์ อ๋อคนอีสานนี่เราอาปากขึ้นกว้างๆรับสิบสิบพอปากพอไปหาความมั่นใจกันก่อน พร้อมแล้วที่ไปที่ปาก สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟลอร์มาหนึ่งครั้งพื้นฟลอร์ด้านบนกันเล็กน้อย เดินเข้าบล็อกสตาร์ทมองไปที่ปากจระเข้สไลด์ตรงไปเลย กัดกันเลย bye bye good luck to you bye bye ไม่น่ารอด ปุ๊บ ไปซาร่า walking on the floor ปารีปารี นี่ขึ้นมาแล้วถึงแล้วครับซาร่า ซาร่าหลังขยับปรับแต่แรกตอนแรกกันอีกเล็กน้อย จ้า อย่ากระดุกกระดิก เตะตกสาดน้ำกันเล็กน้อย เดินตรงเข้ามาด้านหน้าของซาร่า จ้า จ้า Yes sir ตึกตึกว้าว โอเค ซาร่า open her mouth Now special show Mister สรายุทธพุทธิเทพที่ถึงก็ไกลเมา คัดทิ้งก็ไกลทิ้ง การแรงขับกับที่ยากมากอันตรายมากแดนจรัสอาปาสรัส ศีรษะเปล่าๆกับเจรปาระกบกาพิ ข็งแรง ก็มาก็ไปหาความมั่นใจกับตัวเอง ปากขึ้นเสร็จสับเรียบร้อยรูปไปที่ปากจระเข้ ชี้ไปที่ศีรษะชี้ที่ปากจระเข้โรมตรนอนเข้าไปใกล้ๆเอาศีรษะย้อนเข้าไปโบกมือ bye bye good luck to you bye bye จึ๊ดผ่านไปแล้วด้านหนึ่ง เนียปาตรา อามุโร อามุโสโว อามาโตวานโนโชรัสยุรุกตะไปเช่นเจอไปเลย จากพิเศษต่อไปนี้ดูดีๆอย่ากลับพริบตา ชูมือขึ้นมาเอามือ เฮิบ ว้าว very good เฮิบไอยา what it is เอามาทำไม บำรุงกันยังไง รสชาติ มาจิตะ กูตรา very good อร่อยมากๆ for you ยำยำจิตกเตกุตราบริยตาไว้ ปารีปารีวิตามินมาจิตะโออิชิเอาไหม วิตามินยำยำอ่าอร่อยมากๆอร่อยจริงๆเอาศีรษะหยอดกันเข้าไปโบกมือ bye bye good luck to you bye bye มีความรู้สึก เป็นหนาวร้อนๆขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ เอาลูก มาลูก อ่ะ One more. โอเค จับหน่อย จับหน่อย จับ <laughs> Hello baby. Hello baby. Hello. <laughs> You นี่ He follow you. อุ้ยอุ้ย What you doing? Hello baby. Hello hello. Oh oh oh. เออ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 น่ารักจังเลยนี่อีกตัวอีกตัวอืมอืมตัวสูงเหรอ ตัวสูง ที่นี่ก็มีเสือเสือตัวแบบเยอะนะคะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ยีราฟ ช้าง นี่ <laughs> Hello What you eat? เออยีราฟโอ้โอเขารอเขารอ เขาหิวนะโอ้โหคอยาวมาก อันนี้ก็เป็นไก่นะคะ เราจะเอาไปตกจระเข้อุ้ย เอ้ยเอ้ยอะไร อุ้ยเฮ้ย Eat all. เร็วๆโอ๊ย ก็เมื่อกี้ให้อาหารจระเข้ไปแล้วนะคะ ก็คือให้โครงไก่กับจระเข้นะคะ ให้กับตัวใหญ่ด้วยนะ แล้วมันก็งับ งับมันก็ไม่ปล่อยด้วยนะ <laughs> น่ารักคิวคิวคิว อุ้ย
I mean, there's loads in there. Look, it's fuck me.
โอ้ a lot อืม โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ
Big one over the back.